สวัสด
อันนี้เฮา
ี
คุณพี่
ข้างหน้ามีที่ว่า
ขอสวัสดีพี่เป้บางกรวยหน่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยกมือ
วันนี้มามาเยือนบ้านเราเนื่องจากอะไรวันนี้
วันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับผมกับทีมงานนะครับ
ส่วนสูง มีแก้มผักบัว
อยากแวะมาเยี่ยมผู้ป่วยนะครับ แล้วก็มาเยี่ยมหมอปลาเอาขนมมาให้ด้วย
เอาถอยทีเอาเข้าถอย
นะครับ เอาขนมมาให้ทุกคนนะครับ
อยากรู้อยากเห็นน้องกอย่าด้วยใช่ไหมใช่โอกาสนี้ได้เห็นน้องกอย่า
ใช่ครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมน้องกอย่าด้วย
ค่ะ วันนี้เดี๋ยวป้าย่าจะให้ดูนะคะ
หนาวมา
ว่าพี่เป้เราเอาขนมมาฝากเอ่อพี่ๆน้องๆเรานะโอ้โหยืนประมาณสักสามร้อยกว่าชีวิตออกไม่ถึงนะ อ่านี่ครับมีขนมนะคะ มีขนม ขนมด้วยแล้วก็มีผักบุ้งนี่ผักบุ้งเราปลูกเองนะคะ
เป้ เป้มีแฟนแล้วไง
เออไม่พูดอย่าเพิ่งถามเขาสิอย่าเพิ่งถามเขา
เมนูถึงที่ไหนอะ
เห็นหนุ่มหนุ่มเองเห็นหนุ่มๆไม่ได้เลยอ่ะ
เมนูถึงที่ไหนนะจิ
อันนี้สายบัวนะคะ สายบัว อันนี้คือข้าว
ได้สิ
คุณเป้อันนี้อันนี้เขา
นะคะ อันนี้ข้าว อันนี้แม่ครัวนะคะเอ่อแม่ครัวตักข้าวมีคนนี้คนเดียวที่ตักข้าวนะ
เขาเพิ่งได้กับข้าวอันนี้ข้าวแดง
ถ้าคนอื่นเขาไม่ยอมให้ตักเราคนเนี้ยนะ
อันนี้เล็กทำให้ในรถคือ
เขาตำนี่อันนี้อันนี้เอ่อคนนี้ก็ตำแหน่ง
อ่ะ
โรงงานเล็กทำเองซะว่า
เขาเลยนะพี่เป้
ครับ
ห้าม
อันนี้ตำแหน่งเขาเลยนะคนนี้เขาต้องตักข้าวคนอื่นห้าม
อ๋อนี่ครับ
ถ้าถ้าเกิดว่า
ห้ามชิงตักข้าวนะคนเนี้ยไม่ได้เลยเรื่องข้าวเนี่ยเขาคุมเรื่องข้าว
มันยกแผง
ต้องคุมเรื่องข้าวนะ
ใช่เพราะเขารู้ว่าข้าวเขาสวยไง
ไม่ใช่
อ่าโอ้
นะสวยข้าว
คนข้าวสวยยังอยู่คนสวย
ใช่เนี่ยไม่มาข้าวสวยเขาเลยตำแหน่งนี้เขาเลยไม่ให้ใคร
ครับ
นะคะไม่ให้ใครอ่ะเดี๋ยวนี้พี่เป้เรามาเลี้ยงนะ แล้วก็มาหาเพื่อนๆเราที่นี่ทุกคนด้วย
เป้เป้ถึงอะไรถึง
ใครใคร
แล้ว
เก้า
เพื่อนมึง
สมจิตคุณ
ถูกอ่ะ
เรียกเป้อะ
สมจิต เออเออเหรอ
เป้ไปดิ
ใครอ่ะ
แหมเรียกเพื่อนเลย
คุณตองกับแฟนบอกคือเบบี
เขาบอกแฟนเขา
เบบี
อ๋อ
วันวันเกิดเนี่ย
แฟนเขาวันเนี้ย
คุณนาย
ว่า
เอาเอาเมนูก่อน
เอาเอาไงเอาไงแล้วรอฟังอยู่เนี่ย
เรา
เราให้เจ้ากูแค่
เออ
รอฟังอยู่เนี่ย
เราฟังอยู่
วันนี้
บอกเอะเขาบอกไอแอร์เย็นแล้ว
อัน
พอยังพอยังเขารอต่อแถวอยู่
อยากกินข้าวไม่ต้องให้มันแจกแล้ว เอาก็เรื่องของเจ้าเจ้ากินได้แต่ว่าวันนี้เขาจะจิตจะยังไงเล็กจะดูที่สิ่งของ
เออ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 
การสอดขึ้นมาดูที่ว่าตัวนี้กูจะดูว่าจะได้ใครออกมาเชิญกูจะตีกัน
เออ
แล้วนี่
จะได้กินข้าวไหมเนี่ยวันนี้จะได้กิน
คุณนายนี่นี่แฟนคือ
คุณนาย
ข้าวไหมคิดว่า
แฟนยัง
คุณนาย
อันนี้น้องสาวพลอยว่ารู้จักคุณเป้รักสมจิตก็ว่า
เออเออเออ
เจ้ากูทางนี้
เป้แล้วสมจิต
โอ้โห
ถ้าวันนี้กูจำมึงจำกติกาได้ไหมว่า
เหรอ
ให้คนละกล่องถ้าถูกของไม่ถูกของให้ดูสมองว่าเรียนตัวคนนั้นเลย
อืม แหมเพื่อนเพื่อนพูดอย่างกับเพื่อนมาเลี้ยงเองเลยอะเพื่อน
เรียกอะไร วันนี้เขาโรงงานของเราผลิตเอง
นะเพื่อน อ๋อโรงงานจะผลิตเอง
อ๋อโรงงานของเจ๊เขา
โรงงานเขาผลิตของเจ๊เขาไปแซมหน่อย
สังเกตไหมกูตัดได้ให้แฟร์จะตายให้มันได้ทุกคน
โรงงานเขาผลิตเอง
ถ้าตัวไหนทำชนมึงดูเป็นแผงแล้ว
เออเออเออโกโกคุยเรื่องโรงงานเขาผลิตเองเนี่ย
อ่า
ไม่แล้วใครเอามา
ยังไง เออใครมา
ส่วนผสม
มึงไม่เคยกินไง
ไม่เคยไม่ใครเอามา
มึงถามเจ้าของบ้านก่อนไหม
คุณตองถามส่วนผสมได้โรงงานผลิตเองอะ
ก็ผมถามคุณอยู่เนี่ยว่าใครเอามา
เออเออ
อืม
งงงงตอบ
ใครมา
งงเออมาไงงงงงเป็นไง
ไปอันนี้นะคะ หาเอา
คุณเป้เขาเอามาไม่ใช่ของเรา
เออ งง เออ
ก็ไม่ใช่แล้วเขาแจกคนละอัน
เออรู้จักคนละ
เออ
เฮ้ย
อัน
เออ
พูดทำไม
อ่ะอ่ะทุกคนเดี๋ยวขอบคุณพี่เป้ดังๆสักสามครั้งนะเดี๋ยวให้
อันนี้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เราต้องดูผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนพอเข้าบ้านเรียงแถว
แป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้พี่นิ่มนวลให้สัญญาณดังๆถ้าไม่ดังไม่ได้กินวันเนี้ย
สามครั้ง
นะสามครั้งขอบคุณพี่เป้บางกรวยด้วยเอาเร็วๆ
เป้ เป้เป้ต้อง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
อ้าวหนึ่งสองสาม
โอ้โหรอบสุดท้ายนี่ดังหน่อย
ไอ้ย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามหน่อยมันมันยุ่งอะไรกับสวมจิตตองเมื่อกี้อ่ะ
แล้วผู้หญิงผู้หญิงอะไรหมดอ่ะไม่เห็นมีผู้หญิงเลยผู้ชายเต็มเลย
ผมจิต
เออ
ผู้หญิงคนแก่ไปไหนหมดอ่ะ
อ่ะกดออกเลยจ้าแม่จ๋า เริ่มเลยจ้ะ
เป้ เอายืนให้แต่เราไม่แตะนะ
อ่าคนรับข้าวเสร็จรับอาหารเสร็จมารับขนมนะคะ
เป้เป้แจกของเสร็จก่อนค่อยกลับได้ไหม
พี่เป้อยากให้ใครแจกพี่เป้ขนม
เป้
เอ่อคอปเตอร์มาเลย
ไป รับไปเลยลูกไป
เด็กๆมาเลยเด็ก
หยิบได้เลยครับไป
ยืนอย่างเงี้ยยืนคุณเฉยๆแล้วให้เขาเจ้าแถวครับ
ไปเลยลูกไปไปแจกเลยครับ
ไปไปถอยห่างค่ะถอยห่างเสร็จแล้วก็เจ้า
ไอ้ย่าแล้วผู้หญิงคนแก่ไปไหนหมดอ่ะ มีแต่ผู้ชายเลย
ก็บางบาง มีแค่นี้เดี๋ยวว่าคนแก่เดี๋ยวเขาก็เอาไปให้กันเองเพราะว่าบางคนลุกไม่ไหวมั่งอะไรมั่งเงี้ย
โอ้ยเปลี่ยนคนละอันนะอย่าไปแจกเยอะ
เดี๋ยว อย่าลืมรับขนมด้วยนะจ๊ะ
บ้านนะ
รับขนมด้วยหนู
อันนี้ของสมจิตผลิตมานะ
เอาแจกเนี่ยเดี๋ยวคนละอันนะอย่าไปแจกเยอะบอกอย่าไป
หนึ่งร้อย
เออแหม
แจกเยอะแหม
ควบคุมควบคุม
เอาเดินครับเดินเดี๋ยว
เออควบคุมอ่
เอา
ไม่เห็น
าเป็นไงเป็นไง แหมก็เป็นแฟนพี่เป้เนาะเขาต้องควบคุมของธรรมดาอยู่แล้ว
ร้อย แปด
ไปฟรีทุกอย่างด้วยกัน
หยิบไปลูกยื่นยื่นหยิบได้เลยลูก หยิบใส่เลยลูก
เจ็ดสิบสี่
รับอาหารนะคะรับข้าว รับอาหารเสร็จแล้วเดินมารับขนมนะจ๊ะแล้วค่อยขึ้นมาข้างบนนี้นะจ๊ะ เออทำให้เป็นระเบียบนะจ๊ะ
มีที่หนึ่งขอสองนะคะใครไม่มีกินขอต่อค่ะ
ตาตุ๋ยไป ไปรับถาดเลย
เดินครับสี่สี่เดิน
ตาตุ๋ยไปรับถาดก่อนเข้าแถวเร็ว
เดิน
โหเพิ่งเห็นวันเนี้ยบ้านบ้านเราวัยรุ่นเยอะเว้ย
เยอะ
ทำไมทำไมวัยรุ่นมันเยอะเลยวะ
เช็ดยางเช็ดยางนั่นที่มาหลังอ่ะอืมเช็ดยางนั่นเลย
ไม่เหรอ แล้วผู้หญิงสาวคนโตคนแก่ไปไหนหมดเนี่ยอยู่ในตึกเหรอไม่เอา
อันนี้ดู
เนี่ยก็คือแก่ก็มีแค่เนี้ย แต่ผู้ชายเยอะแล้วตอนเนี้ย
ผู้ชายบานเลยผู้หญิง
อืมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ใจที่วัยรุ่นเต็มบ้านเลย
เนี่ย เนี่ย
วัยรุ่นอย่างนั้นเลยเนี่ย
เห็นไหมมีแต่พวกรุ่นๆนั้นเลยผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงแล้วตอนเนี้ย ผู้หญิงเรากลับไปมั่งแล้วเสร็จ
ผู้หญิงคนแก่อยู่ในตึกเหรอ ไม่ออกมา
อ่าตามเป็นระเบียบนะที่จัดเป็นระเบียบลูก
ทยอยมาบ้างแล้วพี่ดู
รับอะรับข้าวรับอาหารแล้วก็ขนมนะจ๊ะทำให้เป็นระเบียบนะเจ้อ
โอ้ยเนี่ยวัยรุ่นเต็มบ้านเลยเว้ย
ก็เดินขึ้นบนนะจ๊ะ
ผมไม่ดีแล้วบอกให้นะ
ยื่นให้น้องเลยลูก ยื่นขนมให้น้องเลย <laughs> วัยรุ่นเยอะนะ
ขอยืนดูเฉย ขนมเชิญนะครับกินทุกคน เดิน
อืม แหมมีนี่คุณคุณจิตเขาเดินเข้าไปแจมนะแหม
เดินครับไม่ได้ซื้อไม่เป็นไรไม่
เย็นคู่ไปเป้นะแจมแจมแหมเป็นเจ้าของตัวเองนะเนี่ย
ให้มันไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาให้ดู กินไปในเนี้ยบัตร เดิน
<laughs> แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์เขา
เดินอย่าเดินไปเล่นของคนอื่นเขาอ่ะ
เออเอออย่าเยอะอย่าเยอะ
เล่นว่ากูของกูของใคร
แหมคุมอย่างกับมันไอ้นี่เลยนะ
เดินครับเดิน
เออฟังคุณสมจิตเขาหน่อยนะเขาสั่งให้เดินก็เดินหน่อยนะ
ไม่ถูกครับของไม่เดิน
เออเขาเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเราผู้อาศัยเขาเนี่ย
เออเดินครับเดิน
เออผู้ใหญ่ป้าก็ผู้อาศัยเขาเจ้าของบ้าน
เดิน
เราผู้อาศัยเขา เขายึดเขายึดบ้านหมอปลาแล้ว
เอาไปถ่ายบอลนะ
ช่วย
รับข้าวนับ
เดินครับเดินของวัด
อาหารแล้วก็รับขนมแล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนนะจ๊ะ
ถูกครับถูก
เอานั่งเถิบๆกันหน่อยนะชิดๆกันนิดนึง
ครับถูกมาหมดเลยครับกินไม่ได้ครับ
นะเพื่อนๆเราอีกหลายคนนี่นั่งด้วยกัน
โรงงานเขาเลยครับ
อย่าอย่าจะทิ้งช่วงห่าง
เดินครับเดิน
เถิบมาหน่อยนะลูก
ต้องหมดเลย
แบ่งๆกันนั่ง
ลองของแล้วใครทำ
นะ
ใช้ เรียกว่าอะไรใช้ข้าวสาร
ครับขอขอนายครับ ข้าวแดงเอาไหม
ไม่เอาอะไรเลยจะกินข้าวขนมหมดอะ
เอาจานกลับอาบน้ำเดี๋ยวถึงบ้านนะครับ
แล้วป้า กินข้าวขนมเลยแหมวันนี้ใส่เสื้อสีสันแหมชวับดีจริงๆนะ
ถูกครับของถูก
ทั้งเสื้อทั้ง กางเกง
ป่วยประมาณ
เดินนะเดินเดี๋ยวจะได้คนหลังเราไปกดไปการขายเอง
ประมาณร้อย
กินนะเดี๋ยวกิน เร็วๆมานี่มาลูกกองนี่
ครับได้มาที่นี่ก็จะได้เจออาการ รูปแบบที่หลากหลายแล้วก็จะได้เอา
อย่าจะลองคนแล้วครับ
ไปใช้ไประวังตัวในชีวิตประจำวัน
เดินก็
โอ้โหเจ้าตัวนี้ก็เสื้อ มีให้ใส่เยอะแยะก็ไม่ใส่
ไม่ให้กินไม่ถูกเนี่ย
เออ
ถูกของเลย
ดู
เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นประมาณสัก สักครู่หนึ่งรอ เอ่อตรงนี้รับประทานอาหารเสร็จใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมน้องกอย่า
เอาไม่คิดจะตรงเลย
น้องกอย่า
น้องกอย่า
กอย่า
พี่เป้จะมาเยี่ยมน้องกอย่าด้วยนะคะ
ฮาโล
วันนี้มาแจกขนมแล้วมาหาน้องกอย่าด้วยนะคะ
อันนี้แฟนเนี่ยเป้
เดี๋ยวเราพาไปหาน้องนะคะหาน้องกอย่า
คนไหนอันนี้มีไง
เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมน้องกอย่ากัน
น้ำ ดูข้างซ้ายคุณไง
เดี๋ยวตรงนี้ต้องขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวชาร์จแบตชาร์จอะไรให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาไปเยี่ยมน้องกอย่ากันนะครับเยี่ยมฟ้าในในบ้านกันนะครับ ก็อย่าฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe แชร์ให้ด้วยนะครับ เจอหน้าเป้ก็แชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เอาลูกไป
วันหลังเราไม่ฝากน้องจีกับไปจะมาเอง
อ่า
ไม่ถ่าย
อ่ะแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ไม่เข้าแถวกินเขาเหรอเพื่อน
ยังเขาให้
เราไม่กินเหรอกินเถอะ
เออเพื่อน
เขาให้พูดเขาไม่กิน
เพื่อนไม่กลัวหมดเหรอ อ่าพี่เป้
ยังไม่ครบแถวครับเดินหน้าหน้าครับ
เดี๋ยวป้าย่าก็เอ่ออยู่ในจุดครัวนี้ก็ขอเป็นตัวแทนให้อาจารย์หมอสองท่านนะคะขอให้พี่เป้
เหลือเยอะ ต้องกลับเมืองนอก ต้องได้เห็นหน้าตัวจริงมะพร้าว
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะคิดเงินขอให้เงินคิดทองขอให้ทองให้สมปานปรารถนานะคะให้ร่ำรวยขึ้นขึ้นไปนะคะ
ไปสวัสดีครับ ถูกไหมครับวันนี้ เราจะไม่บอก
ครับขอบคุณครับทุกท่านครับ
สาธุค่ะ
เอาพ่อเท่าแล้วเออไปกิน